โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะผมวันนี้นะผมเราจะพามาดูเบื้องหลังของการอัดคลิป Roblox นะผมจะมีอะไรกันบ้างนะผมก็เราไปดูกันเลยคือเป็นฉากที่ผมตัดออกอ่ะคือเป็นฉากตลกๆที่ผมตัดออกนะผมโอเคจะมีฉากไหนกันบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะผมไป โอเคเป็นว่าเริ่มจากฉากนี้แล้วกันนะทุกคนอันนี้เป็นฉากที่ปื้มเป็นนะ ตอนไหนวะอันนี้คือผมอัดไว้ยาวๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวเปิดให้คนดู
จะซื้อให้มึงนะ
มึงจะต้องสัญญากับกูหลายข้อมากเลยคือมึงจะต้องทำคลิปกับกูบ่อยที่สุดแล้วคือมึงจะต้องเล่นกับกูเพราะแบบมึงเหมือนสมาชิกในช่องกูอ่ะ นี่กูพูดอะไรก็รู้นะกูเลยตัดออก <laughs> ไอ้ปื้มนะฮะอัดได้5ตาแล้ว
ตอนนี้
เดี๋ยวตอนอัด5ตาฟังกูนะตอนแรกกูอัด10ตา แต่คือ10ตาเนี่ยบางทีบางตาที่มันเสียหรือแบบ ไฟล์เสียหรือไม่ช็อตนั้นผมก็เลยตัดเหลือ5ตาแล้วก็เลยแข่งกัน5ตา ถ้าเราเอา5ตาเนี่ยวิดีโอประมาณ10นาทีแต่ถ้าสมมติว่าเราจะเอาแบบ10ตา20นาทีนะเพราะแมปหนึ่งมันเล่นประมาณ4นาทีอ่ะ เอ้ยมันเล่นประมาณน่าจะประมาณ5นาทีมั้ง น่าจะประมาณ4หรือ5นาทีนี่แหละแล้วถ้า4นะ4ถึง5เดี๋ยวคูณ10ก็40นาที แล้วรวมช็อตที่ไอ้ปื้มไปอาบน้ำหรือไอ้ปื้มไปทำเชี่ยอะไรน้องบ่นอีกก็ เกือบ2ชั่วโมงอะอาทิตย์เนี่ยนะฮะ แต่ก็เราก็ตัดออกมาให้สั้นนิดเดียวลองดู ปื้มมึงจะฆ่ากูไหมเนี่ยปื้ม คือบางทีปื้มมันก็ไม่ค่อยตอบผมนะเพราะแบบมันมีปัญหานิดหน่อย
ฆาตกรไม่พูดอะไรเยอะครับ เจ็บคอ
เจ็บคอเดี๋ยวตีนถีบไม่ได้เจ็บหน้าด้วย <laughs> เจ็บคอก็มา อันนี้ผมมาซ่อนตัวนี้เฉยนะแล้วก็แบบ เราจะหลอกไอ้ปื้มให้ไปหาผมไม่เจอนะแต่สุดท้ายปื้มมาเจอผมอยู่ดี
ฆาตกรโผล่มาแล้ว
ตอนนี้เราก็รอดูเวลานะว่าปื้มมันจะมาหาเราไหม อยู่บ้านสีแดงเอ้ยกูไม่ได้บอกเลยช็อตนี้กูหลุดกูลืมเอาโอ้ย คือเวลาผมตัดเนี่ยผมไม่ได้แบบผมมาเล่นทีละตัวเพราะคอมผมกากไงเวลาเล่น Premiere Pro แม่งกระตุกกระตุกชิบหายเลย เดี๋ยวผมว่าก่อนที่ผมจะลงทุกทีผมจะไป render มันก่อนแล้วกันนะ render in to out อ่ะ ผมก็หนีบ้านไปหนีบ้านมาเพื่อที่จะเปลี่ยนบ้านให้มันสับสนอะ โอเคปื้มคงยังไม่มา ปื้มมึงเฝ้าคนเหรอปื้ม ดีกว่า เดี๋ยวช็อตนี้กูจำได้เลยกูคิดว่าไอ้ปื้มเข้าบ้านสีขาวหรือบ้านที่กูอยู่อ่ะกูก็เลยโดดออกไปเพราะคิดว่าปื้มมันจะกำลังจะเข้ามาทางบันได กูเลยโดดออกไปแล้วก็เจอปื้มอยู่ช็อตนี้ฮะทุกคน คือกูหลอนกูก็เลยคิดว่าไอ้ปื้มเนี่ยมันจะมาหากูแล้วกูก็เจอ ปื้มปื้มอยากฆ่ากูปื้มปื้มไม่ชีวิตกูเนี่ยแล้วกูก็วิ่งเข้าบ้านหลังแดง ปื้มอยากฆ่ากูปื้ม กูคิดว่าปื้มตามกูแหละนะ <laughs> เกือบโดนปื้มจ้วง แม่งวิ่งผ่านหน้าบ้านกูเลย โอ้ปื้ม กูเกือบโดนมึงจ้วงอะปื้ม ปื้มเราจะไม่เห็นผมนะ หรือเห็นก็ไม่รู้ปื้มปื้มกูกลัว เฮ้ยวิ่งเข้าไปละ ผมพยายามแอบให้ปื้มเห็นนะ โหปื้มมึงตามเขาใหญ่เลยอะ
เนี่ยแสดงว่าพี่ก็อยู่แถวนี้
เปล่า ตอแหลแบบเนียน คือแบบกูพยายามหลอกมันว่ากูอยู่เขาวงกตนะ
เจอตัวจูเนียร์แล้ว
ฮะเจอกูแล้วเหรอ นี่คือ step การจุกนะตั้งแต่ตรงนี้ไปดูดีๆว่ากูหนียังไง กูวิ่งเข้ามาบ้านเหลืองแล้วกูแอบในบ้านเหลืองอีกที
ไม่เห็นนะอยู่ข้างบนนี่เอง
มันรู้ว่ากูอยู่บ้านเหลืองกูวิ่งกลับไปบ้านทำ มันกำลังขึ้นมาบ้านเหลืองกูวิ่งไปบ้านแดงบ้านที่กูอยู่เมื่อกี้
หายไปไหน
Genius
ไหนวะ
<laughs> อ่ะมีการหายไปไหนแล้วว่าด้วย ไอ้ปื้มมึงอย่ามายุ่งกับกูเรียบมีอารมณ์ กูว่ามึงตามกูกูว่าไอ้ปื้มตามกูไม่ทันตอนนี้แหละ โอเค อันนี้คือช็อตแรกที่เราจะให้ดู <laughs> ช็อตนี้ก็แบบก็ฮาอยู่เหมือนกันนะ แต่แบบเราตัดออกไปหลาย cutscene มากเพราะว่าแบบมันอาจจะเชื่องช้าหรืออะไร แต่ตอน step การจุกก็ <laughs> เหนื่อยเหมือนกัน โอเค นะผมไป เดี๋ยวเราไปดูอันที่สองกันเลย จริงๆช็อตที่ผมเป็นเนี่ยมันจะมีอยู่3ตานะทุกคน มี3ตาปื้มเป็น1ตาผมเป็น3ตาทั้งที่อัดมา แต่ผมเอาลงในคลิปแค่ตาเดียวก็คือตานั่นนะเพราะว่าผมมันหาดีตานั้น ผมก็เลยเอาลงไป ส่วนอีก2ตา เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะฮะว่าผมเป็นแล้วยังไง คือผมคัดออก เพราะว่าถ้าผมเอาใส่หมดและไอ้ปื้มมีอันเดียวเนี่ยมันจะไม่แฟร์ผมก็เลยเอาใส่แค่อันเดียวนะ มาเดี๋ยวเราให้ดู แบบอะไร มี3โหมดให้แลกนะ ให้แลกเฉย หนีฆาตกรปื้ม คือในการแข่งขันน่ะเราจะไม่เอาคนที่เป็นฆาตกรลงปื้มแบบ Darkwood Asylum Darkwood Asylum Darkwood
พิซซ่าพิซซ่า
Asylum แปลว่าโรงพยาบาลบ้านนะโดน
พิซซ่าพิซซ่า
Asylum แหมโรงพยาบาลบ้า
ดักวุฒ ไซลัมไซลัมก็ได้
Asylum น้ำ เอาเปปเปอร์ลีปื้ม
คนที่ได้เป็นฆาตกรก็คือ
ขอแค่ไม่ใช่กูกับมึง
สัตว์เอ้ยมึงบนต้นไทรใช่ไหมเนี่ย
กูอีกแล้ว
คัด
กูอีกแล้วปื้มมันจะได้อัดไม่ได้รอบเนี่ย
ไม่ได้อัดหรอกไอ้สัตว์
ทำไมช่วงนี้กูดวงดีวะปื้ม มึงดวงดีอยู่แล้วไอ้ The killer has been soon high มึงเชื่อไหมแบบนี้กูฆ่าหมดอ่ะแบบนี้ผมฆ่าหมดอ่ะทุกคนเหมือนแบบไอ้
ดวงไม่ดี
water treatment ที่ผมเอาลงอ่ะฆ่าหมด5 4 3 2 1 0ไอ้โทรศัพท์ปื้มไม่นายเฮียอะไรวืดวืดวืดอยู่นั่นแหละไอ้สัส มา เสือกสปอนหน้านี่พอดีเกิดหน้ากูเลยเกิดหน้า อ้าวเฮลมีอ้าว5เฮลมีอ้าวเรียบร้อยจีจี ไอ้ช็อตฟันรัวๆเลยมันดูปวดหัวเนี่ยหน่อยผมก็เลยไม่เอาลงดีกว่า วันนี้ผมมาให้ดูเล่นๆเฉยๆนะทุกคนจะ มา
ตอนนี้
จะเอาเหรอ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 ตอนนี้ผมยังไม่เจอปื้มนะปื้มมันแอบอยู่
สองคนนี้มึงจะเอาเหรอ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 ฮะ
เฮ้ยโดนตี มึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอนี่แตกหนึ่งเอ้ยเอ้ยดาวสองเลย เฮ้ยแม่งขึ้นไปตี
จุ๊บ
หลบ Junior ก่อน
จะเอา
จุ๊บ
มึงหลบไม่รอดหรอก
จุ๊บโอ้โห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 
เอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บโดนฟันไปโดนฟันไปมึงอ่ะโดนฟันโดนฟันโดนแทง เอ้ยจุ๊บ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  แต่ฟันผู้หญิงก็เลิกถนัด แทงสองอ่ะ หมาให้หมดหมาให้หมดมึงตายหมด
พี่ผม กี่นาทีผมอยู่ได้ตอนเนี้ย กี่นาทีผมอยู่ได้ตอนเนี้ย
โอ้ยผมก็ฟันรัว มันจะอยู่ไม่ได้เนี่ย มา กูตามมึงมาทับฟันฟันฟันแทงแทงฟัน
มัน
ไปแล้วหนึ่ง
นะ นี่เป็นที่เนียนมากพี่หรอก
ฮะ มึงบอกว่ามึงเนียนมากใช่ไหมปื้มมึงบอกว่ามึงเนียนมากใช่ไหม เนียนที่อะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัสมึงคิดว่ามึงเนียนใช่ไหมฮะมึงคิดว่ามึงเนียนใช่ไหมมึงคิดว่ามึง
กูน่าจะเอาตานี่ลงว่ะ มึงคิดว่ามึงเนียนเหรอปื้ม ฮะ มึงไม่ใช่เนียนเหมือนตูดเด็กมัน เนียนเหมือนตูดเด็กแล้ว ไอ้สัตว์ มึงคิดว่ามึงเนียนเหรอปื้มฮะ มึงไม่ใช่เนียนเหมือนตูดเด็กมานี่ แม่เนียนเชีย
พี่มีคนซ่อนในตู้เต็ม
เหรอขอบคุณมากรู้ไหมทำไมกูฆ่าได้แค่ปื้มบอกทางกู ตายสอง
พี่ตู้นั่นแหละตู้นั่นแหละพี่
อะไรนะ
พี่ตรงที่พี่ฆ่าผมอะมาตรงที่พี่ฆ่าผม
อ่ะมาละ
แล้วก็เห็นตู้อันแรกไหมพี่ตู้อันแรกมันยัดกันสองคนเลย
มึงพูดอะไรนะยัดกันสองคนเลยเหรอ บอกว่าอยู่กันสองคนก็ได้นะปื้มนะตัวไหนวะตัวแรก
ไม่ใช่ตู้อันนี้ที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย ที่มันอยู่ตรงบันไดอะพี่
ตู้นี้ อันนี้เหรอ
เออไม่ใช่ อีกตู้นึง นั่นแหละนั่นแหละพี่ตู้นั่นแหละที่ไอ้ตัวหนุ่มนั้นยืมไปอะ
ตัว อ้าวไหนวะ
สองคนเลย
อ๋อตู้นี้นี่เองเอ้ยมาฟันให้หมด เก็บหมดเก็บหมดดี เอ้ยปื้มตายหมดแบบ <laughs> นี่ตายหมดแบบดูไว้ <laughs> คุณตีหมดแบบจริงนะเนี่ย โอ้สุดโหดมันต้องเป็นคนร้องกูแน่ กูไม่ได้ร้องเอ้ยมีอีกตาหนึ่งมาเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยผมลืมไป ตอนนี้ก็น่าจะหมดแบบนะหรือไม่หมดวะ เดี๋ยวให้ดูก่อนตอนนี้หมดไหม
2,000 years later.
พี่
ตอนนี้น่าจะรอดหนึ่งนะทุกคนมาเดี๋ยวผมให้ดู ปื้มบนแบบกันพี่อยากเล่นแบบโรงเรียนมา night school night school อันนี้คือช็อตที่อยู่หน้าคลิปกูจำได้
ปื้มบทได้สักครู่เร็ว
ว้าว
โอเคนะผมวันนี้เราจะมาทำตามคำขอนะผมวันนี้เราจะมาเล่นแบบเอาชีวิตรอดกันแข่งกันเหมือนเดิม10 ตา10 ตากูพูดผิดกูเลยตัดสินแพ้เสียตูด
ช็อตเดียว
คนที่ได้เป็นฆาตกรคืออ่ะกูฆาตกร
ฮะ อะไรนะ
กูเป็นฆาตกรปื้ม จะจำได้ว่าช็อตนี้กูตัดออกแล้วมันจะเป็นช็อตสนุกพวกมึงจำได้ไหมปื้มบนแบบกันพี่อยากเล่นแบบโรงเรียนมา night school night school ปื้มบน night school เร็ว
ว้าว
โอเคนะผมวันนี้เราจะมาทำตามคำขอนะผมวันนี้เราจะมาเล่นแบบเอาชีวิตรอดกันแข่งกันเหมือนเดิม แพ้เสียตูดแพ้เสียตูดตูดตูด มา
เออ
โอ้โหคนนี้ว่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะโหดหรือเปล่านะ ผมเอาตานี้ออกผมก็เลยเปลี่ยนเป็นช็อตสวนสนุกนะทุกคนอ่ะ
โอ้โห ไอตาแรกมันก็ได้เป็นฆาตกรแล้วโอ้
เดี๋ยว
my god
ฆาตกรเราไม่นับไหม
นับนับนับ
ปรึกษาหารือไอ้เหี้ยสุดท้ายก็ไม่นับนะ
เล่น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  มีด้วย
เสียงน้องปื้มโอเคนะครับผมแช็กกี้มาแล้วกูซื้อบ้านให้มันอัดคลิปดีกว่าเนี่ยแอบตู้แอบตู้แอบตู้
เอาแอบตู้
แอบตู้เหรอแอบตู้เหรอเอาใส่ลุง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 เหรอ ใส่ลุงเหรอ ไปไหนกันอีกวะ
เสียงแทงอยู่ข้างๆเลย
มา ใครวะ ใครวะใครวะใครวะ เอาวิ่งล่างเหรอจุกเหรอ จุกเหรอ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 
ไอสัตว์ชุบอีก
มึงกล้าจุกใช่ไหมมึงจะเล่นเหรอ อีห่านี่เหมือนกัน เอ้ยจุกจุก
โอ้
มันคายยังไงนะโอชิมานี่หว่าเฮ้ย
อยู่ใกล้
โอ้อยู่ใกล้อยู่ใกล้มากเลย ไอ้แอบตู้เฮดูเขาว่าดิสิไอ้ปื้ม
เพื่อ
เฮดูเขาว่าดิสิไอ้ปื้ม ซ่อนตู้ใช่ไหมซ่อนตู้ใช่ไหมมึงอ่ะชอบซ่อนตู้ใช่ไหม อะไรอะไรอะไรฟื้นคืนชีพเหรอวะมึงจะฟื้นคืนชีพเหรอวะ
เอาจริงๆดาวครบ3ดาวครบ3ครั้งคือตาย
อ้าว ฟื้นคืนชีพเหรอวะมึงจะฟื้นคืนชีพกันทำไม ฟื้นคืนชีพเหรอครับใครให้ฟื้นคืนชีพ นี่ใครฟื้นคืนชีพละใครให้ฟื้นคืนชีพฮะ มึงมาดิอีสายลุงมึงรอบที่3แล้วใช่ไหม แทงผู้หญิงเนี่ยเรื่องถนัด แตกหนึ่ง
เสียงรบกวนที่ส่วนหนึ่งมาจากบ้านในปื้มนะ
อีกหนึ่งหลบอยู่ในนี้
เพราะฉะนั้นเวลาเราหลบอะเราอย่าแอบตู้ทำไมช็อตนี้มัน
อ่ะช่างเถอะเอาเป็นว่าเวลาหลบอย่าหลบตู้แขนมันโผล่โอเคนะมันอาจจะมีชิ้นส่วนร่างกายอะไรบางอย่างโผล่มันไม่เนียนมาโดนโดนต้องโดนต้องโดน เรียบร้อย
ร้อยเอาพูดพร้อมกันเลย
แตก
อย่านี่ชุบใช่ไหม
มารีบเรียบร้อย อะไรคุณอะไรคุณคุณจะอะไรของคุณเอ้ย เอ้ยเอ้ยนี่ฟันให้ฟันฟันแทงโอ้โหตายสองปื้ม ปื้มมึงตายยังเนี่ย
ปื้มเงียบนะฮะดูจากสกอร์ก็รู้แล้วว่ายังไม่ตาย โอ้ยเหี้ย
มา ไม้หมดไม้หมดมา
มึงจะคูดาวหาป้ามึงเหรอ
มา เรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่ง
สองคนนี้กำลังจะแตก
สองคนนี้ ต้องเฝ้ามานะครับจุ๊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 บเรียบร้อยแตกไปอีกสอง อะไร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 นี่อะไรอะไร มึงด้วยอีกอะไร มา
ตู้อะ
เออ
แล้วมันก็บอก RIP
มากูจะขึ้นนะ
พี่เดี๋ยวผมบอก
อะไร เออ
มีคนกำลังวิ่งอยู่ตรงสนามหญ้าตอนนี้มันใกล้พี่มากเลย
อ๋ออยู่ในตู้หนึ่งหรือเปล่า
ใช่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 
ในตู้นี้ใช่ไหม เออ
โอเคเราเมื่อกี้ขอโทษด้วยอะอัดอยู่ดีๆไฟดับมา1 ชั่วโมงอะทุกคนคิดดูไฟดับมา1 ชั่วโมงไอ้เหี้ยไม่1 ชั่วโมงครึ่งดิเมื่อกี้เราอัดประมาณ10 โมงกว่าๆนะทุกคนแล้วก็แบบไฟดับมาตอนนี้11 โมงละอัดตั้งแต่แบบ9 โมงอะโอเคผมจะให้ดูอีกช็อตหนึ่งแล้วกันนะ เป็นช็อตที่ ไฟกาวที่ผมหนีปื้มเอ้ยแล้วช็อตที่เป็นอะช็อตตีปื้มอะช็อตไหนวะช็อตนี้อ่ะใช่ไหมจำได้
กี้มาแล้วแจ็คกี้มาแล้ว
แจ็คกี้มาแล้ว
แจ็คกี้มาแล้วแจ็คกี้มาแล้ว จึ๊ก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 เรียบร้อย ปื้มมึงโดนฟันแน่
จริงๆช็อตนี้ยาวมากเลยนะแต่ผมตัดให้สั้นโคตร
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจื้อไปให้หมดมึงอะไปพวกมึงไปตายให้หมด
แล้วช็อตนี้ปื้มก็จะตาย
ปื้มไปไหนไปไหน
เรียบร้อยเสร็จหนึ่ง เนี่ยคนแม่งมาชุบเงี้ย
เสร็จแล้วปื้มเสร็จแล้วปื้มมึงแตกมึงแตก
มึงอะไรนะมึงอะไรนะขอไปอีกรอบมึงอะไรนะ คือตอนอัดก็มีปัญหาเยอะมากเช่นไอ้ปื้มปวดขี้หรือไอ้ปื้มไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำพี่อะไรก็รู้ของมันนะฮะทุกคน คลิปนี้มันก็เลยยาวอ่ะคือจริงๆอัด1 ชั่วโมง ก็พอแล้วแต่จริงๆคลิปนี้แม่งโคตรยาวเพราะไอ้ปื้มแม่งไปหา อะไรของมันอยู่ก็ไม่รู้นะฮะมา เพราะว่าคลิปนี้เราพอดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่2กันบ้างนะฮะ คลิปสร้างเรือเบียลโบ๊ท โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะช็อตเปิดคลิปไม่ใช่ช็อตนี้นะผมเปิดคลิปทิ้งไว้ก่อนแล้วโอเคนะผม
เหรอ
โอเคนะมาเรามาเล่นกันดีกว่าแล้วไอ้เหี้ยนั่นเอาหน้าไถเลย อันนี้ช็อตเรือแตกเหรอ
เอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้ว
กลับมาเหมือนเดิมแล้วทุกคนเมื่อกี้เรือเครื่องแรงนะ เอาจริงไม่เครื่องแรงมันก็จะเป็นอยู่แล้วนะ เดี๋ยวไอ้ข้างหลังมันเป็นสีชมพูทำไมเป็นสีชมพูวะ โดนเหตุเหรอ เราสุดยอดว่ะ รู้สึกเหมือนว่าไอ้ปื้มมันจะตกข้างหน้าน่าจะมีเสานะ
ตายนะ
อุ้ยระเบิดอุ้ย ช็อตนี้จำได้เลยระเบิดลงระเบิดลงเรือเต็มๆเลยอ่ะดู
อุ้ย ระเบิดอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้
พี่ออกเกมเข้าใหม่ด่วนเลย พี่ผมบั๊ก
เนี่ยพอมันชนตรงนี้มันจะระเบิดเห็นไหมทุกคน แล้วผมก็ตกน้ำตายไล่คนข้างบนก็ไม่รอดอ้าว
ผมติดอยู่ที่เดิมเนี่ย ยังอยู่ที่ด่านผีเสื้ออยู่เลย
ปื้มกูจะดึงด่านต่อไปแล้วโอ้ยเรือระเบิดอ่ะ เสียงนี่คือเสียงน้องปื้มนะมันอาจจะเสียงดังหน่อย
ดู เสียดาย
ปื้มเกิดอะไรขึ้นนะ
ออกเกมเข้าใหม่
ปื้มแม่งค้างหรือแม่งหลุดเหี้ยอะไรกูรู้เน็ตหาไหม ปื้ม เห็นแล้วกูท้อแบบเนี้ยเห็นแล้วกูท้อ
ปื้มเป็นอะไรก็ไม่รู้ช็อตนี้สายหลุดบ่อยมากเลยตอนเนี้ย
แต่ดู
เฮ้ยด่านนี้ผมไม่เคยเห็น
แต่ดูจากสภาพกูน่าจะตายก่อนนะเนี่ยจำได้ไหมด่านนี้เป็นด่านที่
อุ้ย
อุ้ย
ปื้มหลุดลงไปอ่ะเป็นด่านที่ปื้มตกลงไปแล้วมันร้องเสียงดังมากอ่ะ
ปื้มเก้าอี้กูแตกปื้มเก้าอี้กูแตก
โอ้ยปื้มล่วงแล้ว
ด่านนี้สวย
ปื้มกูยังอยู่บนเรือปื้ม ปื้มตายแล้วเหรอ
กด
ตายแล้วเหรอ
กูกลับมาดูแล้วกูขำไอ้เหี้ย
ได้แล้ว
โอ้
ตัดจระเข้มาปื้มโอ้ย กูยังอยู่อยู่เนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว ตายเรียบร้อย มาต่อ ครู
มาเดี๋ยวพี่ช่วยสร้าง
ช็อตไหนนะ ไอ้ปื้มมันสร้างเรือแค่เนี้ยผมก็เลยจะทำที่ให้มัน
โอเคเราจะวางตรงนี้นะทุกคน
save ของตัวเอง
จะ
ผมก็เลยต่อขึ้นมาสูงๆเพื่อที่ผมจะได้อยู่ข้างบนเงี้ย แต่ไม่พลาดแต่พลาด
ปื้มไม่ตอบกูนะฮะปื้มไม่ตอบ
ใช่แล้วแค่นี้แหละ
ไปนึงนะไปนึงนะกูจะต่อสูงๆเลยปื้ม ไอ้ปื้มมันจะเปิดใส่กู
ไอ้ปื้มไอ้ปื้มไอ้ปื้มอย่า
เดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ช็อตนี้
มานึงนะ
มันเปิดเองกูจะต่อสูงๆเลยปื้ม
มานึงนะ ไอ้ปื้มไอ้ปื้มไอ้ปื้มอย่าปื้ม
โอ้ ดู เรือแม่งงอกูจะได้ช็อตนี้น่าจะสายหลุดนะ
กูยังรอดนะปื้ม
ปื้มกูยังรอดอะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไร แล้วก็ขับมาเรื่อยๆแล้วผมก็ปิดคลิปไปหาคุยกับสายมัน เอ้ยโอเค
แล้วก็เปิดใหม่
เรามาถึงนี่แล้วเนี่ย อุ้ยอู้ ไม่น่ารอดอันนี้แหละ มาอยู่หลังดีกว่า
ผมรู้ละว่าทำไมเรือมันแตก
โอ้ยโอ้ยตัวนี้จะ
เนี่ยมันมีท่อน้ำตรงเนี้ยพอเราไปชนแล้วมันก็เด้งขึ้นมา
ชนเต็มอยู่แล้วปึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ด้วยปื้มดิหูเหลือปื้มไม่เหลือแล้ว แล้วมึงดูกู
ขึ้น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 มาได้ขึ้นมาได้
อันนี้ผมโง่เองนะผมคิดว่าไอหินมันเดินได้อะ รถ ไปแล้ว ไอ้ปื้ม จริงๆมีต่ออีกคลิปหนึ่งนะ
โอเคมาเราจะสรุปอะไรให้ฟังนิดหน่อย ไอ้ปื้มเว้ย คือปื้มอ่ะ เพื่ออธิบายอะไรดี คือตอนเราอัดคลิปอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเราอัดคลิปยังไงคือไอ้ปื้มอ่ะวันนั้นอ่ะเป็นวันเย็นวันพฤหัสใช่ไหมพรุ่งนี้ไอ้ปื้มมันก็ต้องไปโรงเรียน คือผมก็เลยอัดคลิปกับปื้มก่อนสักคลิปนึงแล้วเดี๋ยวจะลงพรุ่งนี้ก็คือ คลิปเนี้ยไอ้คลิปฆาตกรอ่ะผมคิดว่าผมจะลงวันเสาร์แต่ทุกคนน่าจะได้ดูวันอาทิตย์นะหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมไปเช็คแป๊บนะ น่าจะได้ดูวันเสาร์หรือวันอาทิตย์วะน่าจะได้ดูวันเสาร์ตอนเย็นนะผมว่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะดูวันเสาร์ตอนเย็นไอคลิปฆาตกรเนี่ยนะ คือผมตัดต่อเสร็จแล้วเว้ยแต่พอดีคอมผมมีปัญหานิดหน่อยผมก็เลยต้องไป แก้ปัญหาเครื่องนี่แหละคือข้อมูลมันเยอะเกินผมก็ต้องไปไล่ลบอ่ะนะ พอเสร็จแล้วเนี่ยผมก็กลับมาตัดต่ออะไรเสร็จแล้วก็ลงวันเย็นวันอาทิตย์นะ คือวันอัดอ่ะไอ้ปื้มมันแม่งปวดฉี่ไม่ปวดฉี่แม่งอยากอาบน้ำไอ้เหี้ยแม่งก็เลยขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็ปล่อยกูเล่นอยู่คนเดียว ประมาณ10 กว่านาทีนี่แหละ แล้วพอปล่อยกูอาบน้ำปุ๊บกูก็เลยไม่ได้ว่าอะไรแล้วพอมันกลับมาก็อัดคลิปกันฉากเสียบ้างฉากเราเป็นบ้างก็รวมๆไปก็อัดตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเนี่ยไปจนถึง 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งเสร็จก็ไม่พอปื้มบอกพี่ Junior อัด Build a Boat ต่อไหม กูด้วยความที่โคตรเหนื่อยแล้วเฮียอัดมา2 ชั่วโมงโอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะเนี่ยอันนี้คือช็อตที่กูอัดไอ้แบบฆาตกรกับแบบ Build a Boat เนี่ยอัดต่อกันเลย อัดเสร็จกูก็ไปนอนก็ 4 ทุ่มกว่าพอดีละ นะฮะ หลังจากช็อตนั้นน่ะไอ้ปื้มมันก็ทักมาผมว่าพี่อัดต่อให้เสร็จอัดต่อให้เสร็จอัดต่อเฮียอะไรล่ะกูง่วงแล้วคือมันจบตั้งนานแล้วล่ะแต่เราไม่ได้พูดปิดคลิปเป็นทางการเฉยๆโอเคก็แค่นี้แล้วกันนะผมเป็นคลิปเบื้องหลังของ คลิปฆาตกรกับวันนี้นะแค่อยากให้ดูเฉยๆว่ามีฉากอะไรที่ผมไม่ได้ตัดลงบ้างนะทุกคนโอเคนะผมแค่นี้นะผมก็บ๊ายบายสวัสดีครับ